จริงๆแล้วเนี่ย promotion ผมมีเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้คือผมอ่านไม่ไหวนะครับ เราขอตัดไปตอนสุดท้ายเลยแล้วกันครับ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ promotion สำหรับเดือนนี้นะครับหรือว่าเดือนมีนาคมนั่นเอง เป็น promotion เกี่ยวกับข้าราชการ เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจบริษัทเองนะครับเพจทีมผม หรือไม่ในช่องทางทาง TikTok นะครับก็สอบถามกันมาเยอะว่าข้าราชการเนี่ยมี promotion อะไรบ้างทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีโปรข้าราชการเลย งั้นวันนี้นะครับผมจะจัดมาให้ 3 รุ่นก่อนละกันสำหรับ promotion ข้าราชการ เดี๋ยวเราไปดูได้เลยครับ สำหรับ Ford XLT 4 ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้เนี่ยสำหรับข้าราชการเท่านั้นนะครับเริ่มต้นดาวน์ที่ 10%นะครับในการดาวน์รถ แล้วก็หลักฐานเนี่ยใช้ไม่ยุ่งยากเลย บัตรข้าราชการหนังสือรับรองเงินเดือน ขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับโปรข้าราชการอีกอันหนึงนะครับก็คือ Ford Ranger Wildtrak นั่นเอง ตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง 59,900 บาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลยสำหรับข้าราชการนะ promotion ข้าราชการอันต่อไปนะครับก็คือ Ford Everest นั่นเอง Ford Everest นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 69,900 บาทนะครับก็เป็นเจ้าของ Ford Everest ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับว่าโชว์รูมของผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ Ford Bypass ชลบุรีนะครับหรือที่หลาย ๆ คนรู้จักว่าเป็น Ford หนองไม้แดงนั่นเองอยู่ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีครับลงจากเส้นบางนาตราดมาเนี่ยโชว์รูมผมจะอยู่ทางซ้ายมือนะฮะแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับจะเป็นเบอร์โทร 038-109-666 นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเพจทาง Facebook นะครับใช้คำว่า Ford ตะวันออกมอเตอร์คาร์บล็อกทางเพจก็ได้นะครับสามารถสอบถามช่องทางได้หมดเลยครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ